มาเฮ็ดกินอยู่ตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ยเนาะให้เพิ่นมา
อ้าวเลยโคกสิแตกแล้ว
เฮ้ย
ตำแห้ง
ป้าลุงเอ้ยใส่
เออ
แตกไปเสี้ยวหนึงใส่คุณป้าลุงเอ้ยเห็ดโคกแตกพุ่นน่ะน้องซิมี่ ป้าดตะ ตาต้องเปลี่ยนโคกอีกแล้ววันนี้ป้าลุงเอ้ย แตกไปเนาะป้าซิมี่ให้เพิ่นเฮ็ดกินซอยก็ได้ โอ้ เป็นหูเลยเนาะโอ้ย อ่าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ มาให้สาวน้อยเพิ่นมกหน่อไม้ให้กินก่อนพี่น้องเอ้ย อืมให้เพิ่นตามปัวๆอยู่หั่นน่ะสิได้ย้อนอยู่บ่นี่
เมื่อยแล้ว
เมื่อย <laughs> เมื่อยสิได้ตำหน่อไม้ท่านเด็กใช่ไหมว่าเมื่อย อ่าเด้อ เก็บรายละเอียดทุกขั้นตอนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าหลังจากที่เฮา เมื่อปอกทางเฮือนแม่น้องเซอเฮือนบ่าวจันเนาะเพิ่นได้หน่อไม้มาเฮาก็ได้สิเอามามก
แม่น้องเชอรี่เรามาแบบ
มาทางเฮือนเฮา ยังบ่ทันมาอ่าสิมกเตรียมไว้ท่าเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ แม่น้องเชอ แม่น้องต้าเพิ่นไปรับนักเรียนอยู่เนาะยังบ่ทันมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ว่าสิมกท่าเพิ่น มาเดี๋ยวจะได้กินเลย เนาะกำลังให้น้องซิมมี่เพิ่นตำอยู่ ผู้เมื่อยแล้วเมื่อยแล้วอยู่โอ้ยได้กินย้อนอยู่บ่ป้าลุงเอ้ย มาพบมาพ่อตอนค่ำพี่น้องเอ้ยเนาะโดยสบายด
สบายดี ถ้าหากกันว่าเต็มโรงเรียนหน่อย
ี เพิ่นเลิกแต่โรงเรียนมาไผกับคนกุ้มอยู่อะ คนบ่น่ะ
บอก
มามุกหน่อไม้ยามแรงๆพี่น้องเอ้ยเนาะมามามานี่กินมุกหน่อไม้ แล้วไปลุงเอ้ย ใส่ปลาแดกอันนี้นะคิม
คีบไปเลย
ปลาแดกอันกระปุกอันแบบสินะ เอาไปทั้งหลายเลย อืม ยังเมื่อยนะ
เหนื่อย
โอ้ยแล้วแหละปลาลุงเอ้ยว่าสิให้อันมุกหน่อไม้ถ่าน้องสักหน่อยน้องเลิกมาแต่โรงเรียน ได้กินได้ตามคกสิแตกกับหกปกครับ
เมื่อย ไปคงแต่
สบายดีเด้อปลาลุงเด้อเนาะมา เฮ็ดกินอยู่ตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ยเนาะให้เพิ่นมา
อ้าวเลยโคกสิแตกแล้ว
เฮ้ย
ตำแห้งมากเกินไปปะ
แม่นดีเด้อวันนี้คุณน่ะ โอ้ย ปลาลุงเอ้ยใส่
เออ
แตกไปเสี้ยวหนึงใส่คุณน่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ทางน้องชิมตำเมื่อกี้นี่เนาะมกปกปกอยู่ไทยน่ะ
อ้าวเนาะเขาต้องทำบ่มีแห้งเนาะเขาก็ต้องสงสัยนี่
อืม ป้าลุงเอ้ยเห็ดโคกแตกพุ่นน่ะน้องซิมมี่ ป้าดตะ ตาต้องเปลี่ยนโคกอีกแล้ววันนี้ ตามปกปกอยู่
เออ ปั๊มปุ๊บปุ๊บใส่แห้งนะ
ป้าเนาะสะ
ใส่แห้งเลย
ให้พ่อเฮ็ดตำเปลี่ยนโคกก่อน เห็นเพิ่นตำปกปกอยู่เนาะก็ไม่ได้สร้างเบิ่งเพิ่นพี่น้องไอ้เบิ่ง ไปตำปกปกไอ้เบิ่ง อาจับ ได้ยินแต่สายาบ่าวจันโคกแตกเนาะมาวันนี้ว่าน้องซิมเฮ็ดแหละ ตำจักเทื่อแหละ
ค่อยค่อย
โคกจนแตก อือฮึ
โคกแตก
เปลี่ยนจนขันถึงเปลี่ยนโคกพี่น้องเอ้ย
น่ะ เห็นจุดเห็นน้ำไหม
จะเททำไมแล้วคุณอาสอดเลย ปลาลุงเลย แตกไปเนาะป้าสิมีเห็ด ให้ตำเห็ดกินน้ำเทือเดียวก็ได้
ใส่แห้ง
ใส่แห้งสร้าง ได้ไปหนึ่งอ่ะ ผมจะเอา
น่ะ
อ่ะตำที่หน่อยก่อนเนาะ
เหนื่อย เมื่อยละ
ที่ว่าสิตำใช้โคกใหญ่บาทเดียวเลยว่ะเพิ่นว่ามาเห็ดแตกเลยแล้วแล้วบาท
เงินซื้อโคกใหม่บ่มี
โอ้มันมีแล้วมันแตกเลย
แต่เป็นเห็ดโคกแตกดิ
โคกจนแตก เพื่อจะได้กินมุกน้ำใหม่พี่น้องเลย
แม่เจ้าเห็ดดีได้มุกเดี๋ยวใหม่
ฮะเฮ็ดดีได้ก็เฮ็ดมุกไปสิแล้วตำกระเบือยานางใส่นี่แล้ว
ก็เอามุกแล้วก็เอาหนึ่งว่ะ
มุกแล้วก็มาเนึ่ง น้ำไม้ที่ว่าอาจารย์เพิ่นเอามาจากเนื้อนแหละพี่น้องเราเพิ่นมาแล้วก็ได้น้ำไม้มากับมะกล้วย
ถ้าพ่อ แม่ว่าพ่อ ไอ้จัวพ่อ ไอ้จัวมาเลย
มาแต่ใจ จักไปทางไหนเลยบ่าวลาวก็บ่เห็นบ่ได้เฮ็ดหนวดเลย
ลิปเจล
เดี๋ยวสิตำแล้วมาใส่กระมังบัดนี่เนาะใส่
แล้วว่า
กระมังมา เปลี่ยนโคกตัวนี้โคกน้อยคิดว่าจะเอาโคกใหญ่นี่ตำเที่ยวเดียวเลยว่ะสั่น มาเฮ็ดแตกเลย สิมีเอ้ยเนาะ เอากระมังใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย ป่าลุงเอ้ยนะให้เพิ่นเฮ็ดกินซอยก็ได้ โอ้ เป็นหูเลยเนาะโอ้ยสิมีเอ้ยพี่น้องเอ้ย เสียโคกบักไงบาดนี้ ต้องอันเฮาต้องหาอะไรยังปูนเนาะมาอบอีกรอบนึงเสียดายมันพี่น้องเอ้ยเนาะมันเป็นหูเล็กน้อยให้ซิมี่ซอยตำโอ้ยพุ่นน่ะ ได้เอ็น สายาคือบ่าวจันเลย บ่าวจันสายาโคกแตกอันนี้ก็คือกันเนาะซิมี่คือกัน ซิมี่มีสายาโคกแตกคือกันโอ้ย ให้เพิ่นตำให้ว่าซั่นให้เพิ่นเฮ็ดกินช่วยว่ะ ยันว่าน้องมาจากโรงเรียน ยันเพิ่นยากว่ะเนาะ
ไปใช่ละ
จักไปทางใดอาญาเลยได้ซะเพิ่นน่ะก็เลยไปเลย ไปป้าเลยป้าลุงเลย จนได้เปลี่ยนครกโอ้ยมีเห็ดแล้ว โอ้เห็ดครกแตกเดี๋ยวไปก่อนเด้อสาวเพิ่นเนาะ
ไม่เจอปรุงแล้วบ่เนี่ย
ยัง อยากซีมเลยนาทีได้ ใช้ประเดะมาเลย หนึ่งกินแรงเลยแหละพอดีอ้าได้หัวใจมาใช่จ้ะ มันมีหัวใจไข่น้ำเพื่อนน่ะมันกำลังกำลังเกิด ที่ว่าสิหนึ่งท้าเสือที่ว่าสิตามถ่าแล้วยันว่าเพิ่นซื้ออันผักขะแยะมา ก็เลยถ่า เลยถ่าจังหน่อยก่อนจังเฮ็ด
เขาเราไร่ได้หลายเนี่ยสอบเขียวนะ เป็นร้อยร้อยปลายเนี่ย
เตาเต็มนะ
เออ
หลายแล้วนาเราก็หลายว่าเนาะ
เอาเด็ก แค่ว่าจิโรมากับลิ้นค่ะ แต่ว่าแม่เอฟซีฮะบ่
เขาเรางามฉันเนาะ
คือมาไว้ให้จุกแม่เอฟซีตัวนั้นบ่จุก เออเออจะหน่อยก่อนล่างไว้ใกล้ให้ป้าก่อน
เนี่ยน่ะ
ขึ้นไปเอาเพิ่น
แม่จุกลุยนะ อ้าว เราเผาห้านเลิกงานนะบ่เสีย
เจ้าแม่กากินอีกให้หน้าซาเด้งขึ้นไปก็ได้เอาได้
เลิกงานนะบ่จากสิลงมาเด้
เลิกงานแล้วอะค่ะ
คำใส่ห่างกับสี่โมงปลายนึง
โอ้ย หาโมงเลย
หาเลย
เฮ้ย เอา
อ่านแป้งนัวกับพ่อบ่
ข้าวมาหนึ่งค่ะ
เออว่าสิข้างอยู่แล้วลืมเลย
ข้าวข้าวได้
บ่ได้นึ่งข้าวได้บ่ได้อุ่นข้าวมื้อนี้นะบ่ได้เอ็นมา
แล้วเราเอาเอาทานมาหนึ่งข้าวเราขีดไทยมึงดิ ได้นี่เฮ็ดได้นี่
หึ ปาดใช้แล้วแหละบึ้ง
ไม่ตามบ่น่ะ
อยากใส่ตามบ่สาปาดใช้นี่ก็ได้นี่เตอะเดี๋ยวปั่นเอา
อืม
ปาดใช้นี่ก็ได้คันปั่นเอา
ตัวยังไม่ปั่นบ่
สิปั่นน้ำตัวหั่นแล้ว
ยังไม่ปั่นบ่นั่นน่ะ
ปั่นจะนะ
ปั่นได้
ปั่นแล้วแหละ
สิปั่นบ่ใครสิ
เออ
ปั่นมาให้ยัง
ใส่น้ำน้ำตาลหน่อยนึง
ไม่หน่อยแล้ว
เอ้า
ได้ละ
น้ำตาลเลย เอ้าใครว่าสิใส่กับปั่นเอาปั่นนั่นใส่นั่น
เสียเวลา
ศึกษาเสียเวลายัง
เอามุกไปต้มก่อน
ผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย ยังนะ
ปั่นมือตัวเอง
โอ้ยเนาะ
มือตัวเอง
ใส่พอดีพอดีดีแหละ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยก็แซ่บน้อย
อืม ได้
นี่
ไปยังลูกนะ
ยัง
มาหานั่งกับเว้นเนื้อหนาวนะ
เนาะลมได้มานี่นะหนาว
สบายดีพี่น้อง
ตามใส่ข้าวเบื่อมักพริกเดี๋ยววะเนี่ย
มามา เดี๋ยวให้ใส่เรียบร้อยมาพริกอันใส่มาพริกอันนั้น
เอามาเลยครับ
พริกเขียว
เอากระซ้ำไปขะแยงไว้แม่ในรถอ่ะสบายดีไปลูก
โอ้ใส่หาดีใส่ผักใส่ไข่
มาแต่งเฮียนแต่กะบ่เห็นได้จักอยู่ผู้
อืม
เอาอันนี้ตัวนี้ท่านได้ใส่เครื่องได้
บ่โทรบ่ให้จัวฮัมให้เราขึ้นเอาเลยนะ
เอาปรุงลงอ่ะท่านได้ล่าง
อ้าวคุกแตกอันนี้
เอาเอเตี้ยได้เห็ดกินนี่
อีกยัง
ไปตำของป้าพวกนี้
แม่จะสั่งมาเลย
ฮัม
ได้เลย
น่ะเอาโทรศัพท์โทรเบิ่งให้จัวแล้วลูกให้รับขึ้นเอาไว้นางอยู่เพื่อนไอ้ล่ะ
ให้แม่ขึ้นไปหาอุ้ยนางไปอุ้ยนางกับอันลุงเอารถไปแต่ยังไม่ได้มาอยู่
ทุกเลยเนี่ย
ตึกป่ายังซีมึงดู ท่านได้กระโดดหนึ่งไหม
คือนัวดีกว่า
ขึ้นหัว
นัวแล้วบ่จะนัวน่ะ
หัวได้เนาะ
นัว
เป็นเจ็บ โอ้ตะกระมังหนึ่งครับนี่
เค็ม
เค็ม
เค็มนิดนึง
อ้าว ไอเตอร์ว่าเค็มหน่อยหนึ่งบ่
มันเค็มมันเค็มน้ำปลาเหล็ก
เค็มป่าท่านได้กระโดดอยู่
มันเค็มน้ำปลาเหล็กอะ
มันได้ใช้งานสองชั่วโมง
หกจน นั่นพูหกจนแตกอันหนึ่งเลยยังว่าบ่แซ่บอยู่โหดดอก
เฮ้ยจะให้ยังน่ะ
แซ่บเลยปะ
แซ่บบ่
แซ่บแต่แบบ
ไปจุ๊บบ่อยคืนเอา
มันเค็มเฮาอะนะ
ไปโทรบอกง่ายมันไม่ได้ใช้งาน เกิดปลาหรอกว่ามุกไม่น้ำปากกัน ไม่ได้ไปลงมายังไม่ลงมา
เจ้าซิมึงแน่ เค็ม
เอ้ยจังหน่อยก่อนชิมกัน
เค็มแบบผีเลย
ที่ไม่รู้นะ
เค็มเค็มไปพุ่นน่ะ
ยังจานเลย
แซ่บแต่เค็ม
เอาข้าวอ่อนมาแต่เฮือนนั่น เอามาหน่อย
เอ๊ะ
อาชิมอยู่เตอร์เพิ่นว่าเค็ม
มา
ไอเตอร์ว่าเค็ม
จาง
เอ้า แม่ว่าจางลูกว่าเค็ม
เค็ม
ฮะยังเค็มอยู่
กินไม่จาง
มาเจอนี่
จางบ่นัว
อ่ะจางบ่นัวบ่เพิ่นน่ะนัว
จางบ่ จางบ่
เพิ่นน่ะนัวแท้นี่แต่ก็หักกันเค็มสิได้
คนใส่
นอกจากเค็มมันเค็มคักแล้วมึงเนี่ย
เนี่ย เค็มคักแล้วบัดนี้ติ
ใส่หลายแซ่บหลายที่เม็ดดิ
เออเสียหลายเสียหลาย
เออ
อืมลืม
พอบ่น้ำตาลนะ
แม่ลืมไปเนาะใส่หลายแซ่บหลายเนาะใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะ
เออเสียหลายเสียหลายเสียหน่อยเสียหน่อยเอ้ายังบ่ข้างอยู่เนาะเนาะข้างกันเนาะ
เออข้างหมอ คนหนึ่งเด้อ
เสียหลายก็แซ่บหลายเสียหน่อยก็แซ่บน้อยเด้
แซ่บครับ
จักเข้มจักจางนะตาเลย
ว้าวชื่อนะติ ที่มึงอยู่บัดนี้น้ำตาลใครบ่พอก็ใส่อีก
แม่แม่มึงเนี่ยน้ำก็
อยากใช้ได้ในน่ะ มาได้ข่อยมากบานข้าวให้ไม่ข้าวไม่ยังมันคนโทษฮะ
นี่มึงก่อน
บ่ฉันว่าบ่น้ำบ่น่าจะใส่อีกเนาะ เอาแซ่บเฮาหั่นนะ แบบแซ่บมาแล้ว
ป้า จังนี่ไหลป้ามีป้า อีแม่ใช่ลายบัตร จืดจาง
ปั่นข่าวบ่นะ
ปั้นข้าว ไปปั้นข้าวเตเว่นถูกเนาะยังไม่ได้อยู่
ข่าวลายแล้ว
ป้าเอ้ยบัดนี้แม่ห้าปรุงแบบเครื่องปรุงอ่ะจืดบัดแม่ห้าไม่ได้ปรุงยังไง เผ็ด
เอาให้ได้คิด
อันนั้นเนี่ย ฮะ จืดนะ จืดจืดจืดเค็มจืด
ช้างจืดเค็ม
เค็ม เค็ม
มันจืดอะเข้มดิ
เค็ม
เนาะว่าเอาไปช้างอันนี้
ถ้า
ตอน
จืด
มันจืด
นั้นน่ะ
อะเค็ม
อะมันคือไม่ได้เข้มหนูมันจืดกับมันนั่น
แม่ ตอนตอนนั้นน่ะมันเค็มเลยแม่ตอนน่ะไม่ได้จืดมันนี่จะว่าเป็นอะไรแม่
โอ้ย
โอ้ยเนาะไปขออีไหนแล้ว
ก็สิเสียบคักเสียบแน่อยู่ว่าหมูนะ
แซ่บเบิ้ลแหละ
เนาะ
เบิ่ง
ก็ดีบ่
เฮ้ย
แม่บ่
แซ่บหรือบ่ เอา
แซ่บแล้ว
มาอย่าไปห้ามป้าไปกัน
อื ม
เนาะมันบ่แซ่บอยู่บ่อันนี้ใบน้อยมันอันนี้ใบใหญ่มันอยู่เทิงพี่
หาตั้งให้แม่นั่งก็ดู
เอาตั้งไปเอาอยู่ไปเอามาให้แม่ตะไป
เอาละ
บอนบอนนั่นเด้อเนาะเด้อ
เลย
อันนี้ใบใบใหญ่อยู่ทั้งดุมเด้อ
เอาสดออกอ่ะ
แต่แต่แปดแต่เก้าแล้วติ
อืม
อ่ะ ขั้นตอนมกป่ะนี่
หนาวนะเว้ยเนาะมันเนาะ
แซ่บหรือบ่ แซ่บหรือบ่
แซ่บแล้วเจ้าเบิ่ง
อืมบักหลายเนาะ ฟังไอ้
ที่มันก็ได้ค่ะปลาดุกเลย
แซ่บเลยนะ ใช่ยังพ่อก็ใส่ไว้เฮ็ดกินตัวเองเนาะ
ได้ลูก
ต้องเฮ็ดให้ถึกปากเจ้าของ เฮ็ดแซ่บบ่แซ่บกะตัวเองเฮ็ด
ไอ้นิว ตะบ้านเกี่ยวขาวว่าอื่น
อืมยังบ่ได้ฮอดบ่ ถึงสติ๊กเกอร์มาหาข่อยได้
แต่เด้ มันสิแปดอะไรนี่
ไป เนาะ เอาเตรียมถ่าย
อ้าวมันเบอร์หนึ่งมาป่ะ
เนอะอันนี้นะหนึ่งตัวนี้ทั้งลุ่มเอาใบน้อยใส่ทั้งลุ่ม ทั้งลุ่มพี่ใบใหญ่
เจ้า เราจะเป็นคนใจให้เจ้า
ป้าจะยุ่งเฮ็ดเหี้ยบ่เหนียมแน่บ่กี่ลายนึง
ฮะ
เขาเก็บ
อันนี้น่ะ
ตึกเบ็ด
ไปได้เลย
เบ็ดเอา
โป้งละเออใจ
อืม
เนี่ยป้าเนี่ย
อุ้ยขนมก็ตีนะไปไป
ยังอ่ะ
เดี๋ยวเอาไว้นี่เด้อ
เบ็ดน่ะ แซ่บหรือบ่พอดีหรือบ่
พอดีแซ่บ
พอดีหรือบ่แซ่บเลย
แซ่บหลาย
มั่นใจด้วยนะ
มันใจแซ่บวะ
แค่ว่าเด้อ
มั่นใจด้วยนะอะไรเตอได้บ่เลย
เอ้า บ่ได้ว่ากี่ตัวได้เนาะแค่กี่ตัวกัน
แซ่บอยู่แล้ว จะหน่อยเมื่ออาบน้ำไม่รู้ไอ้หนาวครับ
บักหลายนึงจิ้มนี่สับกินนะตื่นน่ะ
แซ่บหลายมึง แซ่บหลายแซ่บน้อยแซ่บหลายแซ่บหลาย
แซ่บได้หมกเอาไหม ไอ้จัวไปทางไหนเตอบอกคือบ่เห็นบ่
เพื่อนไป
คือบ่เห็นแล้ว พาทางจุกไปลงมานะก็ไปลงมาน่าก็ไปพอละ จักไปทางใด จุกไปพุ่นสามเมื่อแล้วก็บ่เห็นละสามเมื่อเห็นอยู่ก็ลงมากับข้าเดียวแล้วก็เมื่อสิ
ถูกกับอยู่อะ
น้องดินไม่ลงมาบ่ใช่ตาได้บ่
ใช่น้องนะ
อยู่เพื่อน
เออคิดว่าอยู่น้องดินนางดินไม่ลงมาบ่
มันอยากดีน้ำบ่แม่ไม่ได้ขึ้นมาอีกได้คาดขึ้นมาว่ะ
ดินน้ำน้องนะ
อืม เมื่อหาน้ำในหนาวอ่ะ
ลงมากินมุกหน่อไม้บ่ อากระลมวันนี้เนาะเริ่มสีหนาวแล้วเริ่มสีลมแหละ
ลมคืนนี่บ่
ไปเดือนสิบสองเลย
เดือนหนึ่งนี่สิดอก
เดือนหนึ่งเลยเดือนสิบสองสิเบิดเลย
เดือนหนึ่งนะ จะหน่อยก็บ่ได้นี่
อีกจัก
เดี๋ยวคาดบ่มี
แปดมื้อเนาะแปดมื้อเนาะเบิด
หนาวเลยค่ะเบิดหาเปิดน้ำได้ลูกเด้อตัวโฮดพักให้บ่กินนี่บอกโฮดพักให้เด้อบ่
เออท่านได้โหดอยู่นะอันนี้ก็ได้
ขั้นตุ่มได้ค่ะ อ๋อ
อุ๊บ ว่าจะได้หนึ่งสองขวดผมจักอ่ะเนาะ
ได้
หลายจัง หนึ่งขวดแรก ก่อน
เอ๊ะบ่บ่
นะยังว่ากี่ลายนี่ กินแซ่บ แกงใหม่กิน ได้หลายกว่าอันนั้นอีก กว่าแกงอีก
แต่พักแต่พัก
เอาปั่นเขา พอเตอร์เราได้หลายสับเนาะโอ้ร้านแล้วกับว่าจีบเนาะ
สดหน่อยบ่ เอาบ่
สดหน่อยบ่
ขอแปะ
หน้ามีตู้นี่ยังมันง่ายได้หรอ
เบิ่นมาปะ
มาหานี่บ่
เอาละ หน่อยก็อื่น
น่านเฮาไปกลายไปทางอันกาโอ้ยแตกงอกก็แล้วบ่เบิ่งทรงนี่ทรงสี แต่ว่า แต่
หน้าไป
น่านเฮากลายไปหน้าเฮานี่เด้ หน้าเขาตู้สีเด้
โอ้ยยังมีอะไรเลยนะ
ถ้าคนขึ้นไว้ใส่ให้หน้าได้ตะกี้กูอะ
อื่นได้แล้วก็ได้
นั่นละถารถอยู่แหละ หน้าเขาอันนี้ได้เนาะทันได้ปั่นอยู่
เปิดสิมาวะเนาะหน้าเขาประมุนกะว่าว่าปั่นว่านี่ลงไปบ่เห็นแบบนี้น่ะเปิดบ่เข้าซื้อแล้วก็ได้
ก็ถานี่แหละแต่มึงเนาะ
ไอ้คือเอาเล่านี่เนาะเฮ้ยเนาะ
โอ้ว่ามันเป็นลูกสวย
มันบ่มันบ่มาบ่คนอื่น
เอ้าคนอื่นบ่มาเนาะใครเอาได้อยู่แต่ว่าคนอื่นบ่มา
แม่เกือบขนาดแม่ทนทันกันเลย
โอ้ไม่ว่าสิซื้อเกิดมันคือของอีพ่อนะแต่ว่ามันมันมันมีเบอร์น้อย
คือให้ลูกให้เพิ่นนี่
ซื้อเห็นหยัง บ่ต้องซื้อก็ยายใส่ได้ดีอยู่เนี่ยมึงนี่
อ้าวว่ามีมันแต่
เอ้ามันแต่ใส่ไปมากเรื่องกัน
เต็มหวดได้อันนี้น่ะต้องหนึ่งสองหวดเอ้ย เนาะ
สามหัวสี่หัวเลยนะเบิ้งเบิ้งแน่บ่กี่หลายนึง เฮ็ดหยังปวดโพเลยปะ
โอ้ยไปแล้วเลยแซ่บเลยค่ะ
แซ่บอยู่
ยกโป้ให้ปั๊บปักซิดไปเลยค่ะ
แซ่บกะซิ แซ่บกะซิพูดพูดแท้
ปั๊บปักซิดไปแล้วไปเลยค่ะ
หลายคนกินมะ
หลายคนกินไอ้จัวยายรัดแต่กับป้านะ อ้าวสบายดี เอาโกโก้มาแล้วบ่
แล้วแล้ววะ งานกักๆเลยเลย
ยังใกล้เลยแล้วแล้วบ่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ยังอยู่ ถ่ากินเด้อ
มาแล้ว คนงานกับคำแต่บ่นี่ว่าเลิกงานแต่
เลิกแล้วอยู่เป็นซักเนาะ ห้าโมงก็เลิกแล้วจิ๊บ
อ่าเต็มหัวดอ่ะตั้งไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย
โอ้เจ้า
เดี๋ยวมุกอีกหวดหนึ่งเนาะคุณน่ะ
กะไฟใหม่หวดด้วยค่ะ
ยังบุกลายนึง ไปเฮงแฮมติ <laughs> ฝ่าวะ มันไทยกำลังลุกได้ไฟทานมันล้ม
หมอหนึ่งเลย
<laughs> สิใหม่หมอที่ใหม่สุกก่อนแล้วสุกก่อนใหม่แล้ว เอาผ้ากาดไว้สิบ่ ผ้าเมียงได้ผ้าพันทานได้ นี่อีกหวดหนึ่งอ๋อตกสองหวดปุ๊
เยอะเยอะ
เฮ้ยเลิกงานนะบ่เฮ้ย
เลิกแล้วจ้ะ
เลิกแล้วจ้ะ
เออ
<laughs> มาโกรธนะมะ ยังไม่ลืมเลยก็โกรธคนนะโอ้มาบุกมาใหม่พี่มายังอีกหวดหนึ่งผู้ได้นี่น่ะ ก็โกก็โกอยู่ไปไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวมุกหน่อไม้อีกก้อนเนาะมื้อนี้ก็คือสิมุกหน่อไม้กินแรงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไม่ได้นอนเลยเลยตั้งแต่ คืนตั้งแต่ตอนเจ้าไป
บ่มีแนวอยู่ในกิน
เจ้ามานะ
ก็เฮ็ด
พี่นอนฉันก็ดิ
ทุกขั้นตอนพี่น้องเอ้ยเนาะ
คืนตั้งแต่ตอนเจ้ามา
บอกแล้วก็มามุก
ไปส่งเขาเนี่ย
ให้เบิ่งอีกพี่น้องเอ้ยเนาะเอาเอา
ได้กินให้เบิ่งอีกแน่
อ่าถ่ายตอนกินอีกบ่ <laughs> เก็บรายละเอียด
เยอะเนาะ
<laughs> เก็บรายละเอียดทุกขั้นตอนว่าเนาะ <laughs> ไปไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกันอีกคลิปหน้าเด้อเนาะคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ปล่อย โอ้ยสบายดีเด้อพี่น้อง
กินมกหน่อไม้พี่น้องเอ้ยมามากินมกหน่อไม้น้ำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดี
เออสบายดีไปแล้วไปแล
มาหาน้ำไปลูก้ไป
ว